ด่วนเปิดยุทธการกันตราทาพิฆาตไพรีหนึ่งนะครับ หลังกัมพูชาเปิดฉากยิงขยายพื้นที่ประทะครับ บ้านชำรากจังหวัดตราดนะครับ กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับ ตอบโต้กับเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานการปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาในพื้นที่ทำแนวชายแดนเข้าสู่วันที่ สาม ครับ ทหารกัมพูชาเปิดพื้นที่ใหม่ เริ่มโจมตีฐานไทยเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีบริเวณบ้านชำรักจังหวัดตราดครับ ทางทหารจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับ ได้ตอบโต้เรื่องการประทะ กองทัพเรือจึงได้เปิดยุทธการตาท้าพิฆาตไพรีหนึ่งครับทำการผลักดันและทำลายพื้นที่ทหารกัมพูชาวางกำลังลุกล้ำเขตแดนไทย สาม จุดนะครับ กระทั่งเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีกำลังทหารเรือได้สามารถผลักดันฝั่งกัมพูชาได้ถอยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ